เปิดฟ้าให้แล้วครับ ครับ กำลังจะเปลี่ยน <laughs> กำลังจะเปลี่ยน ลูกสูบให้ครับ ดูลูกสูบให้ เรามาดูเกียร์ครับ ที่ลูกค้าว่ามีอาการเสียงดังครับ เวลาเดินหน้าถอยหลังครับ นี่ครับ เจอแล้วครับนี่ นี่ครับ ผลจากการ ไปแต่งปั๊มมาครับ ไปแต่งปั๊มแต่งสปริงมาครับ ติดเทอร์โบ ติดเทอร์โบก็ติดได้นะครับ ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แต่ว่า เวลาเราเวลาทำปั๊มทำอะไร เราต้องดู การใช้งานด้วยนะครับ อันนี้นี่ไม่รู้ลูกค้าขับได้ยังไงครับ โอ้โห เวลารถ ปล่อยคลัตช์ออกรอบต่ำๆนี่มันถีบทึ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 บเลยครับรถสะเทือนไปหมดเลยครับ มันก็ส่งผลมาถึงระบบเกียร์สิครับ แบบนี้ นี่ครับ แตกเลยครับ อืม เห็นไหมครับ ครับ นี่ก็หมดหลายตังค์อยู่ครับ ดีนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกไม่เป็นอะไรมากครับ ยังไม่เป็นไรครับ ครับ ที่ลูกค้าว่าเกียร์ดังครับ สาเหตุจากการ ไปทำปั๊มโซล่าครับ อยากแรงครับ ทางที่ดีช่างต้อมแนะนำครับ ให้มันเป็น standard เหมือนเดิมดีที่สุดครับ แต่ก็ลูกค้าบางท่านก็ติดเทอร์โบก็ก็มีอยู่นะครับ เยอะแยะ แต่ว่าเขาไม่ได้ไปทำ สปริง ให้มันตึงเกินไปครับ เขาไม่ได้ไปทำ ปั๊ม เขาแค่เปิดน้ำมันนิดหน่อยครับ แล้วก็ ปกตินะครับ มันก็ไม่ได้กระชากอะไร อันนี้ครับไปทำสปริง ไปแต่งตูดปั๊มครับ ก็ระวังกันด้วยนะครับ เอาไปทำมา มันกระชากครับ มันกระแทก เวลาปล่อยคลัตช์ออกรอบต่ำๆขับแทบไม่เป็นครับ สะเทือนไปหมดเลยครับ ทั้งรถครับ เกียร์นี้ดังก้าก้าก้าเลยครับ เวลามัน เวลารถมันวิ่งครับ รอบต่ำๆ ครับ รถท่านใดที่ไปทำหอไปทำสปริงมาครับ ก็ ไม่แนะนำนะครับ ครับไปติดลูกค้าไปติดเทอร์โบมาครับ ไม่แนะนำครับ ทำเทอร์โบทำปั๊ม ทำสปริง ครับผลเสีย ก็เป็นประมาณนี้ครับ หลักๆก็เห็นเฟืองตัวนี้นะครับ กับเห็นตัวนี้แล้วเดี๋ยวต้องดูต่อไปครับ ว่ามันมีตัวไหนบ้างครับ ก็ฝากเป็นอุทาหรณ์นะครับ การ ใช้รถครับ การทำรถ เราจะทำหอบไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นรถไถครับ มันไม่ใช่รถกระบะรถหกล้อรถสิบล้อครับ ครับผลเสียมันเยอะครับ ครับ ก็ต้องหมดตังค์ครับ
ดู
แทนที่จะได้ตังค์เนาะทำงาน
不闹，不闹。
ครับ โอเคครับ เดี๋ยวช่างต้อมจัดให้ครับ เดี๋ยวกลับ ทำให้กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมครับ นี่ครับ รอชมคลิปต่อไปครับ